Hi ทุกคนกลับมาพบกับแม่หยกจาก channel Charcoal Tofu กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของการรีวิวเครื่องปั๊มนม ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องปั๊มนมเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแรกที่เราได้มาทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อเครื่องนี้แล้วเครื่องเนี่ยโดดเด่นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้เลยนะทุกคน ก่อนอื่นก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หยกด้วยนะทุกคน ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เครื่องปั๊มนมเครื่องเนี่ยคือเครื่องของ Spectra รุ่น S1 Plus เครื่องเนี่ยก็คือเป็นเครื่องที่เป็นรุ่นคลาสสิกที่สุดของเขาเนาะ ก็คือหลายๆคนนะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นดีไซน์ของเขาอยู่แล้วเนี่ย หน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้ เหตุผลหลักๆเลยที่เราตัดสินใจซื้อมาเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆที่เป็นคุณแม่ให้นมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าซื้อ Spectra สิเพราะว่าเขาเป็นเครื่องปั๊มนมจากเกาหลี เขาดูดนุ่มดูดลึกดูดแล้วก็เกลี้ยงเต้ามากๆ ซึ่งแบบดีมากๆ ทุกคนก็จะแนะนำว่าเอ้ยซื้อ Spectra เถอะแบบจากเพื่อน10 คนน่ะ8 คนแนะนำให้ซื้อ Spectra เนาะเราก็เลยอ่ะซื้อมา ซึ่งบอกเลยว่าเขามีทั้งข้อดีและข้อเสียเดี๋ยววันนี้เราขอรีวิวให้ฟังก่อน ข้อดีเนี่ยคือเขาอ่ะคือดูดนุ่มดูดลึกจริงอย่างที่แบบทุกคนบอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานของเขาอ่ะค่อนข้างแบบใช้ง่ายเรียบง่ายมากๆเหมาะกับคุณแม่มือใหม่ๆเพราะเขามีด้วยกัน2โหมดด้วยกันเป็นโหมดนวดกระตุ้นอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดรีดน้ำนมเนาะก็คือมีแค่2โหมดเลยก็คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับคุณแม่มือใหม่ๆเนี่ยก็คือสามารถแบบกดไปกดมาได้เลยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ในท้ายคลิปเนาะว่าในเทคนิคการปั๊มนมด้วยเครื่อง Spectra S1 Plus เนี่ยเราทำยังไงกันบ้าง ต่อมาเลยข้อที่3เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอะดีไซน์เขาค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเขาอะมีที่ถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดไฟได้ตอนกลางคืนแล้วก็เขาอ่ะจะมีที่แบบใส่ของข้างหลังให้ด้วยเนี่ยก็คือค่อนข้างดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เราชอบเนี่ยคือแบตเตอรี่เขาทนมากเขาสามารถปั๊มได้ประมาณ 8-10 รอบเลยในการปั๊ม 30 นาที นอกจากนั้นแล้วนะทุกคนเขายังมีความจำแบบ memory ด้วยว่าเราอ่ะใช้ฟังก์ชันในระดับความแรงที่เท่าไหร่ การเปิดมาครั้งถัดไปเขาก็จะแรงอยู่เท่านั้นนั่นแหละประมาณนี้คือสิ่งที่เราชอบมากๆ แต่ข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือน้ำหนักค่อนข้างเยอะมากหนัก1 กิโลกว่า เพราะฉะนั้นการพกออกไปข้างนอกเนี่ยค่อนข้างลำบากมากๆ เหมือนแบบจะพกออกไปข้างนอกทีนึงคือย้ายบ้านได้เลยอะทุกคนก็แบบว่าเอ้ยค่อนข้างแบบลำบากนิดนึง แต่ว่าถามว่าสามารถพกออกไปได้ไหมก็ถ้าแบบจำเป็นจริงๆก็พกได้เนาะนั่นแหละอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียของเขาอะมั้งเพราะว่าเราอะไม่ชอบตรงนี้ตรงที่เป็นจุกของเขาอย่างเงี้ยเวลาที่เราปั๊มเดี่ยวอะเราก็ปิดจุกจุกหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเราปั๊มคู่เราต้องเปิดจุกออกจุกตรงเนี้ยซึ่งถ้าเวลาเราปั๊มเดี่ยวแล้วเราอยากมาปั๊มคู่เนี่ยคือแกะยากมากคือแบบเนี่ยทุกคนดูดิ คือเล็บดึงไม่ออกต้องแบบไปหาอุปกรณ์อะไรมาแบบหนีบให้ออกแบบอย่างแหนบหรืออะไรไม้ครีมคีบอะไรเงี้ยก็คือแบบค่อนข้างยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นชุดกรวยปั๊มนมเนาะเขาก็จะให้มา2อัน แล้วก็มีสายยางแล้วก็ตลับกันย้อนเนี่ยอันนี้คือเขาจะให้มา แล้วสุดท้ายอ่ะคือขวดนม แต่ซึ่งขวดนมอ่ะมามีอ่ะใช้ไปจนแบบว่ามันหมดสภาพแล้วเราก็เลยซื้อขวดนมขวดใหม่มาเป็นแบบขวดนมสีชาของ Spectra เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เป็นงานเกาหลีทุกคนก็คือใช้ได้นานถึง 12 เดือนเลย ราคาก็จะแอบแรงกว่าแบบขวดนมขวดใสนิดนึง แต่ว่าถามถึงความคุ้มค่าคือใช้งานได้นานแล้วก็แบบโอเคมากๆ แล้วซึ่งอย่างเราอ่ะคือปั๊มนมได้ทีหนึ่ง8 ออน 10 ออนเราก็คือต้องใช้ขวดแบบนี้อยู่แล้ว เพราะไม่งั้นอ่ะถ้า 5 ออนเราก็ต้องหยุดแล้วเราก็มาเทใหม่ใช่ไหมขวดแบบนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ ซื้อเพิ่มได้ทุกคน แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากซื้ออย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเขาใส่ขวดนมลูกก็ได้นะ แบบได้หลายยี่ห้อมากๆ เราจำไม่ได้แต่ว่าที่ชัวร์ๆที่ใส่ได้เนี่ยคืออเวนแน่นอน คือโอเคมากๆ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบของกันเลยดีกว่า ก็เรามีขวดนมใช่ไหมเราจะมีกรวยปั๊มนมกับปากเป็ด ซึ่งเราอ่ะเอาปากเป็ดเสียบตรงเนี้ยแล้วเราก็ต่อกับกรวยปั๊มนมได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาสายยางเนาะของเราเนี่ยข้างหนึ่งใส่ตลับกันย้อนไว้แล้ว ตลับกันย้อนเนี่ยควรล้างทุกครั้งที่ปั๊มนมเสร็จเนาะคุณแม่ เพราะว่ามันจะชอบมีเชื้อราขึ้นตรงเนี้ย คือเราอ่ะเคยแบบไม่ล้างประมาณ 2-3 วันอ่ะเอ้ยกลายเป็นว่าแบบเชื้อราขึ้นก็เลยต้องทิ้งตลับกันย้อนไปเลยทุกคน คือแบบว่าเสียดายมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าลืมตรงนี้ มาเริ่มกันเลย ก็คือเราเสียบสายยางเข้าไปในรูเนาะ แล้วเราก็เสียบตัวกันย้อนเนี่ยเข้าไปกับกรวยปั๊มนม เอาจริงๆนะ Spectra เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเหมาะกับคุณแม่มือใหม่มากๆ เพราะไม่ว่าจะประกอบอะไรไม่สนิทไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ย เครื่องเขาก็ยังใช้งานแล้วก็สามารถปั๊มได้เหมือนเดิม ก็ดี คือแบบดีมากๆ ตอบโจทย์คุณแม่แม่มากๆ ซึ่งตอนเราเป็นคุณแม่มือใหม่เราก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม เราก็แบบว่า เอ้ย ประกอบยังไง ประกอบแน่นไม่แน่นอะไรเงี้ย ซึ่งแบบบางทีอ่ะ คือเราประกอบกรวยปั๊มนมไม่แน่นแล้วแบบมีปัญหามากกับเครื่องปั๊มนมบางแบรนด์ เพราะว่าเขาจะไม่สามารถดูดออกได้เลย แต่ไม่เป็นปัญหากับ Spectra คือ Spectra ใช้ดีมากทุกคน มาเริ่มกันเลย ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้ข้างล่าง เราก็คือเปิดเครื่องขึ้นมา เขาจะมีด้วยกัน2โหมดด้วยกัน โหมดแรกเนี่ยคือโหมดนวดกระตุ้น เขาจะสามารถนวดกระตุ้นอ่ะได้ 70 รอบต่อนาที ซึ่งโหมดนี้เขาไม่สามารถปรับความถี่ของรอบได้เนาะ แต่เขาสามารถปรับความแรงได้ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล5กันเลยทีเดียวทุกคน ซึ่งโหมดนี้เขาใช้สำหรับการนวดกระตุ้น การเตรียมความพร้อมเพื่อแบบจะปั๊มนม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบกระตุ้นให้น้ำนมออกมาไหลได้ดีมากขึ้นนั่นเองแล้วก็โหมดที่2เนี่ยที่เขามีก็คือจะเป็นโหมดรีดน้ำนม เขาจะมีความถี่ด้วยกันตั้งแต่ 38 รอบจนไปถึง 54 รอบ ก็คือว่า 2 อันเนี้ยก็คือความถี่แต่ละอันอ่ะจะทำให้การรีดน้ำนมออกได้ไม่เท่ากันเนาะ ซึ่งโหมดรีดน้ำนมเนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด 12 เลเวลเลย เริ่มแรกคุณแม่แม่มือใหม่ๆก็ใช้จากเลเวล1เลเวล2ก่อนก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าน้ำนมไม่ค่อยออกก็ค่อยๆปรับเป็นเลเวล3เลเวล4เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวเราเองเราใช้ประมาณเลเวล7ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติเนาะ ซึ่งวิธีปั๊มนมของแม่หยกกับเครื่อง Spectra S1 Plus เนี่ย คือเราอ่ะจะใช้วิธีการใช้โหมดนวดกระตุ้น 5 นาที หลังจากนั้นเราจะปั๊มนมด้วยโหมดรีดน้ำนมที่เป็นความถี่ 54 เนี่ย เราจะใช้อีก 10 นาที หลังจากนั้นน่ะเราก็จะกลับมานวดกระตุ้นอีก 5 นาที หลังจากนั้นเราจะปั๊มด้วยโหมดรีดน้ำนมที่เป็นความถี่ 38 เนี่ยอีก 10 นาทีด้วยกัน ทำไมเราถึงต้องสลับไปสลับมา เพราะว่าเราเหมือนแบบ คือพอปั๊มไปประมาณ 15 นาทีเนี่ยน้ำนมเราเริ่มจะไหลช้าลงละ เราก็กระตุ้นนมอีกทีนึง แล้วเราก็ใช้โหมดที่เป็นแบบความถี่ 38 เนี่ยเพื่อรีดน้ำนมออกให้จนเกลี้ยงเต้านั่นเอง ยิ่งความถี่ที่ต่ำเท่าไหร่อ่ะก็จะยิ่งรีดน้ำนมได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองทุกคนสำหรับใครที่กำลังสนใจเครื่อง Spectra ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วก็ใครที่มีคำถามตรงไหนที่สงสัยเกี่ยวกับเจ้า Spectra S1 Plus เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้ เดี๋ยวมามีหยกจะไปตอบให้ทุกคนเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย